ากเลย และยังไงครับแหม่โยนเช็คไป1ทีครับและเรียบร้อยครับ first blood เป็นทางเราครับโดยพี่ลิงครับแม่ก็หนีออกมาได้ครับและยังไงลิกเตอร์โยน skill check เนี่ยแหละครับข้อดีเลยครับของการเล่นอลิสครับแม่แล้วเรียบร้อยครับแม่และยังไงครับโหเป็นไอรีที่เก็บไวโอไปได้ครับแล้วไอรีก็พยายามจะ tap ใส่ผมครับแต่ก็ยังไม่มีแล้วเป็นผมที่เก็บเอลซูไปได้เช่นกันครับและยังไงครับไอรีจะลงไปนอนยิ้มไหมครับโหแต่วันนี้เวเลก็เข้ามาทุบเรื่อยๆครับและยังไงครับเป็นฝั่งเขาตายไปถึง2เนี่ยจังหวะเนี้ยพอเปิด ulti ปุ๊บนั่นแหละครับผมน่าจะโดนครับ <laughs> เนี่ยครับพอเปิด ulti ปุ๊บแกก็จะเล่นยากเลยนะและยังไงครับแหมพยายามจะวิ่งยิงไปก่อนครับและพยายามจะโหไวโอครับไม่ยอมครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับเป็น double kill จากทางไวโอครับ ก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับแหมก็อยู่กับผมครับแทนจอยเช่นเคยครับแหมเกมนี้ผมก็กดมาเป็นอลิสครับและฝั่งผมครับมีผมที่เป็นอลิสครับมีลิงครับมีกาลีครับ มีไวโอครับและเป็นเวเลสครับโอ้โหแม่ก็ดูเดือดครับอีกฝั่งหนึ่งครับก็จะมีนาคอสครับมีนาตาย่าครับมี เดี๋ยวก่อนนะมีไอริ มีอะไรอีกอะ ลิกเตอร์จริงๆแล้วที่กดมาเป็น ยังไงจะพูดยังไงดีจริงๆที่กดมาเป็นแบบอลิสนะครับเพราะส่วนหนึ่งนะฝั่งเขานะมีตัวลิกเตอร์และนาคอสนะซึ่งฝั่งผมเล่นยากมากลิกเตอร์นี่แบบว่า โหแบบดุอะ คือถ้าเอากิลเดอร์มารับรองเล่นไม่ได้แน่นอนครับแก้ไม่ได้แน่นอนก็เลยลองคิดว่าเฮ้ยถ้าเป็นอลิสเนี่ยตัวเรา ulti เราค่อนข้างหนืดนะหนืดได้ค่อนข้างดีนะบวกกับคาถา slow นะใส่คาถา slow เข้าไป น่าจะเล่นง่ายขึ้นนะครับก็ลองไปรับชมครับว่าจะ work ไหมแต่ผมในความคิดผมน่าจะ work นะเพราะทุกครั้งที่หยิบมาแก้ค่อนข้าง work โอ้โหแล้วไงครับเอลซูครับแม่พยายามจะยิงฟรี support ครับแล้วไวโอโดนไป1ทีครับและยังโดนยิงอยู่อย่างนี้ครับแม่และเอลซูก็พยายามจะเล็งมาเรื่อยๆเลยนะแม่ค่อนข้างอันตรายครับเอลซูครับฝั่งเขามีเอลซูคือจริงๆแล้ว ตัวเอลซูเนี่ยเป็นตัวเก็บงานได้ดีนะ ยังไม่ได้อัพ ulti คือจังหวะที่แบบว่า teamfight ฝั่งเขา damage ค่อนข้างจัดนะทั้งนาคอสทั้งลิกเตอร์นะค่อนข้างโหดมากเลยและยังไงครับแม่โยนเช็คไป1ทีครับและเรียบร้อยครับ first blood เป็นทางเราครับโดยพี่ลิงครับแม่ตีลิกเตอร์ลงไปนอนยิ้มเลยครับเนี่ยแหละครับก็คือข้อดีของอลิสครับ จังหวะที่ดักพุ่มเนี่ย คือผมเนี่ยพอโยน stun ไปเนี่ยฝั่งแกก็จะเล่นยากเลยครับต่อให้เป็นลิกเตอร์ครับโดนลุมก็ลงไปนอนยิ้มเช่นกันครับแม่ยังไงครับกาลีพยายามจะเปิด ulti ใส่กระสุนพิฆาตไปครับโอ้โหแต่ก็ยังไม่มีอะไรมากครับด้านบนครับเวเลสครับก็ไปเจอไอรีครับแล้วยังไงครับแม่เป็นเวเลสหรือเปล่าครับที่จะเก็บไอรีไปได้ครับแต่ก็ยังไม่มีอะไรมากมายครับ ลิงก็หนีออกมาได้ครับและยังไงลิกเตอร์โยน skill check เนี่ยแหละครับข้อดีเลยครับของการเล่นอลิสครับแม่แล้วเรียบร้อยครับแม่เป็นลิกเตอร์ที่โดนไปรัวๆครับโดยพี่ลิงเก็บไปถึง2ตัวครับ และนาคอสก็เก็บเวเลสไปได้ครับและยังไงครับแม่ยังไงดีเปิด ulti ใส่เลยครับเนี่ยครับคือนาคอสแกจะเล่นลำบากนะจังหวะที่ผมเปิด ulti ใส่เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ลองดูนี่ขนาดยังไม่ได้คาถา slow นะนาคอสถึงกับต้องวิ่งหนีอ่ะ จังหวะนี้ก็เช็คพุ่มให้เพื่อนไปก่อนครับเราก็ไม่มีอะไรมากนะต้องคอยดูนะคอยดูให้เพื่อนนะเอาละกระตุกไปหนึ่งทีครับยังไงครับ ไหวไหมครับลิกเตอร์กล้าไหมเอาจริงๆนะลิกเตอร์ไม่กล้าหรอกแล้วผมโยนเช็คไปโดนรัวๆเลยนะลิกเตอร์แกต้องมีผวาบ้างมา เจอผมอ่ะแล้วยิ่งเจอ ulti เจออะไรด้วยนะโหลิกเตอร์กลัวแน่นอนครับจังหวะนี้ผมก็จะเดินพุ่มนะ อ่ะนี่ไงนี่เห็นแล้วแล้วลิกเตอร์เห็นผมด้วยแม่ประเด็นคือเขาวางไอ้นี่ไว้ไง วางส่วนแล้วยิงไปหนึ่งทีครับแม่พยายามจะยิง โหแต่ก็ยังไม่มีอะไรมากมายครับและยังไงครับเปิด ulti ใส่เลยครับจังหวะนี้ไม่ให้ลิกเตอร์เล่นครับแล้วยังไงครับ ฝั่งเราก็ออมาถึง4ตัวนะลิงก็ดักรออยู่โหแล้วเป็นกระสุนพิฆาตแม่งมันยิงแม่นนะ โดนผมทุกดอกเลยหลายรอบแล้ว ยังไงครับเอลซูครับแม่จะแม่นอะไรขนาดนั้นแม่นเหมือนจับวางครับจังหวะนี้โยนเช็คไปหนึ่งทีแต่ยังไม่มีอะไรดีขึ้นครับแล้วยังไงครับแม่เดินเป๋ๆมาก็เรียบร้อยนะครับเป็นกาลีที่เก็บนาคอสไปได้ครับโอ้โหแล้วนาตายาฉีดผิดครับผิดเลนครับนิดนึงครับถ้าฉีดจังหวะเมื่อกี้โดนตรงๆผมอาจจะลงไปนอนยิ้มได้ครับแต่ก็ยังไม่มีอะไรและโยนเช็คไปหนึ่งทีครับแหมแล้วต้องวิ่งสวนออกมาครับเนี่ยครับไอรีวิ่งมาเสริมให้ครับต้องถอยออกมาครับและยังไงครับโหเป็นไอรีที่เก็บไวโอไปได้ครับแล้วไอรีก็พยายามจะแทบใส่ผมครับแต่ก็ยังไม่มีแล้วแล้วเป็นผมที่เก็บเอลซูไปได้เช่นกันครับและยังไงครับไอรีจะลงไปนอนยิ้มไหมครับโหแต่วันนี้เวเลก็เข้ามาทุบเรื่อยๆครับและยังไงครับเป็นฝั่งเขาตายไปถึง2ฝั่งผมก็ตายไปถึง2เช่นกันครับ แม่ ไม่ได้หายใจหายคอกันเลยครับช็อตเมื่อกี้ครับโหออกันยับยับครับแต่ก็ตายไปแค่2ตัวครับแม่ ในนาทีที่4ครับสกอร์ก็อยู่ที่5-3อ่ะผมก็กลับมาเติมเลือดนะ คือจังหวะเนี้ยจังหวะเล่นอ่ะผมก็จะอยู่พุ่มตลอดนะหาจังหวะที่แบบว่า stun อีกฝั่งนะโอ้โหแต่ฝั่งเขาไอริลงมาเนี่ยผมก็ต้อง move ออกมากับทาง ลิงนะ ก็ยังไม่มีอะไรมากตอนช็อตนี้ก็อ้าวและยังไงครับ เป็นกาลีครับที่เก็บไปได้และเรียบร้อยครับกาลีก็ลงไปนอนยิ้มจากทางนาคอสเช่นกันครับผมพยายามจะเปิด ulti ช่วยแล้วนะเมื่อกี้แต่มันช่วยไม่ได้จริงๆเปิดช่วยทางเอลสูได้นะแต่ทางนาคอสช่วยไม่ได้จริงๆขอโทษเพื่อนครับและยังไงโหเห็นครับแอบเห็นนะครับ ต้องค่อนข้างระวังครับและยังไงครับแม่ไล่มาอย่างนี้ครับโอ้โหแล้วโป๊กไปหนึ่งทีครับ เนี่ยครับผมต้องวิ่งคอยกันให้เลยครับไปครับกลับบ้านครับไอโอครับและยิงมาโอ้โหดีครับผมรับกระสุนแทนครับแต่แกยิงผมไม่ค่อยเข้านะ โดนนิดนึงครับเลือดหมดไปแค่ประมาณครึ่งข้อหรือถึงข้อหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับไม่ค่อยน่ากลัวครับผมกดมาเป็นอลิสนี่ไม่น่ากลัวโหแล้วเรียบร้อยครับ Dark Slayer ตัวแรกครับเป็นทางนาคอสและยังไงเปิด ulti ใส่เลยครับเนี่ยครับคือนาคอสแกเล่นยากนะ ถึงเล่นยังไงก็เล่นยากครับต้องวิ่งหนีออกไปแล้วทุบไปเลยครับแม่เป็นลิงที่ทุบนาคอสลงไปนอนดิ้นกับพื้นครับแล้วจังหวะนี้ผมต้อง buff ให้เพื่อนนะและยังไงครับเช็คไปหนึ่งทีครับ แต่ก็ยังไม่มีอะไรครับแล้วลิงพยายามจะหนีครับแต่หนีรอดไหมครับน่าจะรอดอยู่นะและยังไงครับโหเรียบร้อยเป็นเวเลสที่เก็บไอรีไปครับแต่นาตาย่าก็ลงไปนอนยิงเช่นกันครับ ฝั่งเราไม่ตายเลยครับฝั่งเขาตายไปถึง3ตัวครับ fight ค่อนข้างได้เปรียบนะโดยผมเนี่ยคือแบบเห็นไหมครับข้อดีของการหยิบอลิสมา sup ก็คือแบบจังหวะ teamfight อะไรพวกนี้มันสามารถช่วยเพื่อนได้เยอะมากนะสำหรับการไต่ rank อ่ะคือผมจะหยิบพวกเนี้ย หยิบตัวเนี่ยโอ้โหแล้วแม่งมันแม่นเกินไปนะและยังไงนาคอสหนืดไป1ทีครับจังหวะนี้โดนผมโดนเอลซูยิงรัวๆเลยครับ แม่งจะแม่นเกินไปแล้วนะ เนี่ย3นัดอ่ะ3นัดอ่ะ3ทีอ่ะโอ้โหต้องกลับบ้านอ่ะเดี๋ยว แม่มันแม่นเกินไปอ่ะ แม่นเหมือนจับวางอ่ะแต่ damage คือเขาจะทำอะไรผมไม่ค่อยได้นะเพราะตัวผมแบบค่อนข้างถึกไงและยังไงพี่ลิงวิ่งดึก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 มาครับ ลิกเตอร์ก็พยายามจะเข้ามาเล่นกับลิงนะ คือหลาย fight อะจังหวะที่ผมอยู่อะคือผมสามารถช่วยเพื่อนได้โดยตรงเลยนะ จังหวะที่ลิงแบบจังหวะที่ลิงหรือว่าจังหวะอะไรที่เจอกับลิกเตอร์เนี่ยคือได้ผมล้วนๆส่วนหนึ่งนะ แต่ส่วนหนึ่งก็เพื่อนก็เล่นเก่งด้วยนะ และยังไงครับโหด้านบนครับลิงพยายามจะเข้าไปทุบแต่นาคอสก็พยายามจะเข้ามาล้วงเช่นกันครับแม่เวเลสครับ ยังไงแต่ก็ยังไม่มีอะไรครับ ผมก็ต้องเคลียร์ creep นะเนี่ยข้อเสียของอลิสก็อย่างที่บอกครับคือมันตี creep ช้ามาก ไม่เหมาะครับที่จะเอามาเล่นแบบมาเคลียร์ creep อย่างเงี้ยคือควรจะให้เพื่อนนะครับวิ่งมาเคลียร์เราก็จะวิ่งไป sup เลย เพราะมันเคลียร์ creep ไม่ได้เนาะและยังไงเอลซูเห็นผมครับ ก็ยังไม่มีอะไรครับ วันนี้ผมก็จะลงไป sup ไวโอนะเดี๋ยวเช็คก่อนรอเช็คก่อน ลงมาเล่นกับไวโอ ก็ยังไม่มีอะไรครับตอนนี้ก็น่าจะเคลียร์ creep เคลียร์เลนไปก่อนและนี่เห็นแล้วครับเปเปมาเห็นพระคุมนะ ยังไงครับ เดี๋ยวพยายามจะเช็คพุ่มผมครับแม่และเปิด ulti ใส่เลยครับเนี่ยครับข้อเสียของทางเอลซูก็มีเช่นกันครับเนี่ยผมว่าแบบ คือ damage ไม่ค่อยต่อเนื่องนะมันเหมือนแบบเป็นตัวที่แบบว่าโอ้โหแล้วเป็น 3-4 ตัวที่พยายามจะเข้ามารุมไวโอครับและยังไงครับแม่ต้องเปิด buff ไปและเรียบร้อยครับ เป็นนาคอสที่เก็บไวโอไปได้ครับเห็นผมนะแต่ไม่ล้วงผมนะเป็นล้วง ไวโอก็ถูกของแกนะแล้วโดนเช็คไป1ทีครับแม่แล้วเอลสุเริ่มแรงครับยิงผมหมดไป2ข้อแล้วนาคอสพยายามจะเข้ามาฟันอย่างนี้เรื่อยๆครับจังหวะนี้เป็นผมที่ตายไปครับ ฝั่งนั้นเขาเป็นอะไรมากไหม <laughs> ไวโอ คือไวโอโดนล้วงรัวๆแล้วผมช่วยไม่ได้เลยนะจะล้วงอย่างเดียวเลย จังหวะที่ผมจะเข้าไปเช็คพุ่มแต่นาคอสเห็นไงก็เลยวิ่งเข้าไปเล่นกับไวโอเลยโหเสียดายมากเลย จังหวะที่แบบว่าผมควรจะยืนพุ่มนะ ก็ไม่เป็นไรครับแม่เราก็จำไว้เป็นบทเรียนครับคือเอา support มาเล่นเราก็ต้องคอย sup เพื่อนให้ได้นะจังหวะไหนที่แบบว่าเรายืนพุ่มได้กันพุ่มให้เพื่อนเห็นนะว่าอีกฝั่งเดินมาครับเขาก็จะเล่นกันง่ายนะ สภาพอะไรอะ ชอบก็ไม่บอกอะ <laughs> แล้วฝั่งผมครับป้อมล่างก็แตกเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ฝั่งเขาก็แตกไปถึง2ป้อมเช่นกันนะ ก็ลูกเกมตอนนี้ทางผมก็นำอยู่นะอยู่ที่12-6 kill ครับส่วนป้อมก็ฝั่งผมแตกไปป้อมแต่ฝั่งเขาแตกไปถึง2ป้อมครับจังหวะนี้ผมก็จะรอเช็คนะ ว่าจะเข้ามาเล่นโอ้โหแล้วยังไงครับนาคอสแม่พยายามจะเข้ามาเล่นกับไวโอนะ และลิกเตอร์วิ่งขึ้นมาละยังไงครับดูจาก minimap ครับ ลิกเตอร์พยายามจะเข้ามาแล้วเวเลสก็พยายามจะเล่นกับนาคอสด้านหลังครับโอ้แต่จังหวะนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากครับเป็นฝั่งผมที่ออกกันถึง4ตัวแล้วลิกเตอร์เข้ามาอย่างนี้ผมเปิด ulti ใส่เลยครับแม่แล้วโยนเช็คไป1ทีครับแต่ไม่โดนใครเลยครับแม่แล้วพยายามจะทุบไปครับและเวเลสพยายามจะตีนาคอสแต่ก็ยังไม่มีใครตายอ้าวแล้วยังไงครับนาตาย่ายืนไปเปกอย่างนี้เรียบร้อยครับเป็นไวโอที่เก็บนาตาย่าไปได้ครับ ฝั่งผมตายไปถึง2นะฝั่งเขาตายไปแค่ตัวเดียวนะโอ้โหโดยเอลโซนะเก็บงานได้ค่อนข้างดีนะครับเอลซูฝั่งเขาครับคือยิงฝั่งผมตายไปถึง2ตัวเลยนะ เนี่ยครับจริงๆน่าจะเอามังกรก่อนนะช็อตเมื่อกี้ไม่น่าไปรีบเล่นเลยแบบน่าเสียดายน่าจะตีมังกรก่อนนะครับน่าจะเล่นมังกรกันน่าจะออกันที่มังกรก่อนนะ เห็นไหมครับไวโอยังพูดเลยครับน่าจะเล่นมังกรก่อน และยังไงครับแหมเปิด ulti ช่วยเพื่อนไปเลยครับจังหวะนี้ครับแหม dash มา1ทีครับและยังไงครับไม่กล้าเล่นต่อครับและโยนเช็คไป1ทีแล้วโดน stun แต่ไม่มีเพื่อนครับแต่ด้านกลางครับลิกเตอร์พยายามจะกดกับทางไวโอครับเอลซูก็ลงมายืนครับแต่ทางพี่ลิงเราก็ดักอยู่ครับแล้วผมวิ่งติดอย่างนี้เป็นยังไงเนี่ย ยังไงครับและโยนเช็คไป1ทีแล้วพี่หมีเข้ามาตีครับแหมไล่ทุบไปก่อนครับพี่ลิงครับพูดผิดครับเนี่ยครับคือจังหวะที่แบบว่าคือพอผมรู้ตำแหน่งศัตรูเนี่ยเราจะเล่นง่ายขึ้นครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปต้นคลิป ต้นแบบช่วงคลิปแรกๆเลยนะ ก็คือแบบ แม่งเราก็แบบคอยแบบ คอยเช็คพุ่มเนี่ยอย่างเงี้ยจังหวะเนี้ยคือให้เพื่อนอะเล่นบนไปเลยผมก็จะยืนตรงเนี้ยแหละ คอยดักถ้าเขาวิ่งมาปุ๊บเราจะเห็นก่อนเลยนะใช่แบบกันไว้ครับกัน carry เราครับจังหวะนี้ครับเห็นไหมครับสุดท้ายเขาก็มาเล่นนะและยังไงกระชากไป1ทีครับโหแล้วเอลซูครับยิงค่อนข้างแม่นครับโดนผมอีกเช่นเคยครับ แม่และยังไงเปิด ulti ใส่ไปเลยโอ้โหแล้ว พยายามจะเล่นครับแล้วพยายามจะวับ ulti 2ไปก่อนครับแม่ใส่ skill 2ไปครับโอ้โหแล้วเพื่อนครับโดนออกันรัวๆเลยครับแล้วเช็คไป1ทีครับแม่แล้วเรียบร้อยครับเป็นเอลซูที่เก็บเวเลครับแต่ทางไอริก็ตายไปเช่นกันครับโดยไวโอครับแม่ยิงหายเลยครับแล้วเปิด ulti ใส่เลยครับแล้วเป็นพี่ลิงที่เข้ามาตีครับและนาคอสก็เข้ามาอย่างนี้เรียบร้อยครับ ตีนรกตายเกือบยกตีครับ เก็บไปถึง4ตัวครับแต่ฝั่งผมก็ตายไปถึง2ตัวเช่นกันนะเป็น double kill จากทางพี่ลิงครับ เอาจริงๆพี่ลิงเล่นดีมากเลยนะเกมเนี้ยโหแล้วยิงมาทีแทบหายเลยครับต้องถอยนะลิงต้องถอยด่วนเลยนะ <laughs> โอ้โหยิงมาทีแบบ เกือบลงไปนอนคุยกับร่างมะม่วงนะเกือบสุขิต ลิงเล่นดีมากนะเกมนี้แบบ แกเล่นแบบล้วงค่อนข้างโอเคเลยอะ จังหวะแบบทำเกมจังหวะแบบ fight อย่างเงี้ยแกไปเก็บตัวพวกตัว carry หรือตัว mage ก่อนเลยนะ บางเจอป่าบางเกมก็น่าปวดหัวนะ <laughs> แต่เกมนี้ลิงเล่นดีจริงๆครับต้องยกนิ้วให้ลิงครับยกนิ้วกลางนะครับผาม แล้วยังไงครับแล้วก็เคลียร์ creep อะไรกันไปก่อนนะไม่มีอะไรมากครับช่วงนี้ จังหวะที่รอแบบเพื่อนเกิดนะ แล้วโหเป็นลิงครับแม่ขึ้นไปเจอนาคอสไงนาคอสกล้าไหมล่ะแล้วยังไงโยนเช็คไว้หนึ่งทีเห็นไหมครับข้อดีของการเช็คป่าก็ประมาณนี้แหละครับคือเราจะเห็นนะอ๋อแล้วยังไงโหแล้วพี่ลิงวิ่งเข้าไปทุบใครนะและเรียบร้อยครับเป็นลิงที่เข้าไปทุบนะแต่ยากครับ แม่ยอมแกจริงๆนะแกเล่นดีจริงๆเห็นไหมจังหวะการเช็คพุ่มจังหวะอะไรพวกนี้คือแกเล่นแบบแกรู้จังหวะได้ดีนะ เข้าเลยครับจังหวะนี้ครับแต่เพื่อนไม่เข้าก็ไม่เป็นไรครับโหจังหวะนี้เปิด ulti ช่วยเพื่อนไปก่อนแล้ว buff ไปหนึ่งทีครับยังไงครับไวโอแล้วเป็นเรียบร้อยครับเป็นไวโอที่ลงไปนอนยิ้มครับแต่ฝั่งเขาก็ยังไม่มีใครตายนะ แม่ จังหวะที่รอครับแล้วเพื่อนต้องจุดๆมา <laughs> ลิงวิ่งหนีไปก่อนลิง กลับบ้านครับ ลิกเตอร์เอาไง <laughs> ไวโอบอกผมไม่ไหวแล้วนะลิกเตอร์ <laughs> เล่นล้วงแต่ทางไวโอครับแม่ต้องบอกว่าตัว offlane เอ้ยไม่ใช่ตัว sup แกก็ค่อนข้างดีนะ คือแบบล้วงแต่ carry และเรียบร้อยครับเป็นเวเลสที่ลงไปนอนยิ้มครับผมก็ช่วยไม่ทันนะ ตัวอื่นตั้งเยอะไม่เอา <laughs> มาเอาไวโอครับ ยังไง แต่ creep ก็ดันล่างนะก็เช็คไปก่อนครับโอ้โหเนี่ยครับเปิด ulti ไปเลยครับจังหวะนี้แบบ ulti แกแบบค่อนข้างไวนะเวลามันก็เปิดแบบสุรุ่ยสุร่ายไปเลยกันไม่ให้แบบอีกฝั่งเขามาเล่นละเรียบร้อยครับ ป้อมล่างก็แตกเป็นเรียบร้อยครับแม่ก็ฝั่งเขาก็เหลือแค่3ป้อมนะฝั่งผมนี่แตกไปถึง2แค่2เอง ก็ไม่เป็นไร นะครับจังหวะนี้ลิกเตอร์เข้ามาเนี่ยคือจังหวะเนี้ยผมรู้แล้วเพื่อนอยู่ทางซ้ายผมก็ต้องเช็คให้เพื่อนนะแล้วพยายามจะทุบและยิงไปก่อนแล้วเช็ค stun ไปอีกหนึ่งทีแต่ไม่มีตัวตามครับ แต่ก็ถูกของลิงนะคือแบบไม่เล่นจังหวะเมื่อกี้ก็โอเคนะครับเพราะว่าถ้าเล่นไปเนี่ยก็เสี่ยงตายนะโหแล้วยังไงครับไอริพยายามจะล้วงไวโอและเรียบร้อยครับ เป็นไอริที่เก็บไวโอแต่พี่ลิงเราก็เข้าไปทุบไอริลงไปนอนยิ้มเช่นกันครับ ฝั่งนี้แบบสกอร์ที่แบบ20-13นะในนาทีที่14นะคือผมก็ถ้าเป็น teamfight นะผมจะช่วยได้ดีนะแต่ถ้าแบบจังหวะโซนเมื่อกี้ผมวิ่งไปไม่ทันจริงๆพยายามจะคอยดักพุ่มเช็คพุ่มแบบให้เพื่อนรู้ตำแหน่งของอีกฝั่งนะก็เลยไม่ได้ยืนคู่กับไวโอแล้วก็ไม่คิดว่าไอริจะเดินสู่ขนาดนั้น มันอะไรกับ carry นักหนา <laughs> ร้องเลยครับไวโอร้องเลยครับ และยังไงลิกเตอร์วิ่งไล่มาอย่างนี้โหโอ้โหเนี่ยยังไงครับเปิด ulti ใส่เลยจังหวะนี้ครับแหม่ก็ slow ไปหนึ่งทีครับจะรอดไหมครับแหม่แล้วต้องวิ่งออกไปครับ เนี่ยครับคือ ข้อดีของทางอลิสครับอย่างที่ผมบอกเลยนะ อ้าวแล้วโอ้โหแม่ยังไงครับแม่เป็นเวเลสที่ตายไปถ้าลิงก็เข้ามาทุบไอรีเช่นกันครับโอ้โหแต่ต้องถอยมาครับเป็นฝั่งเราที่เสียไปครับโอ้สกอร์ตีตื้นขึ้นมาแล้วครับแต่ป้อมฝั่งล่างด้านบนเขาก็เกือบแตกเช่นกันนะ ข้อดีของอลิสเนี่ยครับคือจังหวะที่แบบว่าลิกเตอร์เป็นตัวเปิดเกมค่อนข้างโอเคนะ นั่นแหละครับแต่พอมาเจออลิสนะครับข้อดีเลยของอลิสเลยคือเขาจะเล่นยากมากเห็นไหม หลายๆช็อตที่แบบว่า ผมเอาอลิสขึ้นมาเล่นนะเอามาวาง ulti อะแบบแกจะเล่นไม่ได้เลยนะแกแบบ กลัว แบบต้องวิ่งกลับบ้านครับแล้วลิงคือทุบเอาทุบเอาถึงไม่ตายนะแต่ก็เกิดพิการนะ เนี่ยจังหวะเนี้ยพอเปิด ulti ปุ๊บนั่นแหละครับผมน่าจะโดนครับ <laughs> เนี่ยครับพอเปิด ulti ปุ๊บแกก็จะเล่นยากเลยนะและยังไงครับแหมพยายามจะวิ่งยิงไปก่อนครับแล้วพยายามจะโห YO ครับไม่ยอมครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับเป็น double kill จากทาง YO ครับเห็นไหมครับคือจังหวะเขาเป็นตัวเปิดเกมถึง3ตัวเลยนะแม้กระทั่งไอริ ลิกเตอร์แล้วก็ตัว นาคอสครับแต่ทางเราเล่นค่อนข้างดีกว่านะเพราะตัวผมก็ค่อนข้างเปิดเกมค่อนข้างดีนะและป้อมก็แตกเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวลองไปวิเคราะห์ท้ายเกมกันครับ สำหรับการ มาวิเคราะห์ท้ายเกมนะครับสำหรับการวิเคราะห์นะก็คือตัวแรกที่เขาหยิบมาเนี่ยเป็นลิกเตอร์กับทางไอริ2ตัวครับซึ่งผมก็ยังไม่เลือกตัวนะผมก็ให้เขาเลือกกันมาก่อนจนตัวป่าเขาหยิบมาเป็นนาคอสผมน่าจะจำได้น่าจะเลือกเป็นตัวสุดท้ายนะ ผมก็หยิบมาเป็นอลิสเลยเพราะผมคิดว่าการที่จะแก้ทางลิกเตอร์และไอริและนาคอสได้นะครับก็คือการ slow ให้แกเล่นยากเท่านั้น คือตัวอื่นถ้าผมหยิบมาเป็นแก๊กเนี่ยตัวลิกเตอร์เนี่ยหลุดดิ้นได้แน่นอนครับและเป็นถ้าเป็นกิลเดอร์ก็จะดิ้นได้เช่นกันครับคือเล่นยากมากถ้าไม่หยิบเป็นอลิสมาครับ ก็ลองคิดว่าเฮ้ยถ้าหยิบมาเป็นอลิสมาเนี่ยผมว่าการหนืดการ fight เนี่ยเราค่อนข้างจะโอเคครับแล้วก็เป็นไปตามคาดนะคือหลายๆช็อตที่ลิกเตอร์อ่ะคือพยายามจะเข้ามาเปิด fight จากทางเรานะแต่แกเปิด fight แบบไม่ได้พอผมเปิด ulti ปุ๊บแกจะต้องวิ่งกลับครับเพราะลิงเนี่ยเข้ามาทุบจังหวะที่ผมเปิดปุ๊บลิงก็จะเข้ามาตีตุบตับตุบตับกาลีก็เข้ามายิงต่อครับแล้วทำให้ฝั่งเขาเนี่ยเล่นค่อนข้างยากนะต่อให้เป็นนาคอสมาเข้ามาล้วงถ้าผมเปิด ulti ใส่นะแกก็จะเล่นยากเช่นกันครับ ส่วนทาง เวเลสเนี่ย เวเลสเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคครับสำหรับการเปิดเกมนะแบบประมาณว่า เวลาเวเลสแบบ ยังไงอะ stun ให้เพื่อนผม slow เวเลส stun ก็เข้ากันได้ดีครับ ส่วนไวโอก็คอยยิงแบบว่ายิงฟรี support ไปนะ กาลีก็เปิด ulti ใส่โถมเข้าไปครับ แต่ส่วนฝั่งเขานะ คือจังหวะที่คือเขาเลือกตัวมาค่อนข้างแบบว่าปิดเกมได้ค่อนข้างไวนะ เกมเนี้ยอย่างเอลซูเนี่ยเป็นตัวปิดงานใช่ไหมลิกเตอร์เข้ามาเปิดไอรีเข้ามาเล่นนาคอสเข้ามาแบบล้วง คือทุกตัวแบบ damage แบบค่อนข้างโหดกันทั้งนั้นนะแต่ละตัวเปิดเกมได้ค่อนข้างดีครับ ซึ่งตัวนาตาย่ากับตัวเอลซูเนี่ยเป็นตัวปิดเกมได้ค่อนข้างโอเคนะ หรือไม่ก็ตัวแบบว่า คือทำให้ฝั่งผมเล่นไม่ได้นะ แต่ข้อดีของที่ผมหยิบอลิสมาก็อย่างที่บอกครับ คือการเปิดเกมฝั่งเขาจะยากขึ้นเยอะ คือเล่นไม่ได้เลย จังหวะที่ผมแบบหลายๆช็อตแรกผมจังหวะเช็คป่าเช็คอะไรพวกเนี้ย เช็คให้เพื่อนรู้เนี่ย คือเขาก็จะแบบไม่กล้าเล่นแล้ว พอเห็นผมอะไรเงี้ย กลัวแบบเปิด ulti ใส่เขาก็จะเล่นยากนะ ซึ่งผมไม่รู้นะว่าไม่ได้ดูนะว่าเขาออกของ sup อะไร สำหรับการแก้ทางของลิกเตอร์และไอริและนาคอสของผมก็จะประมาณเนี้ยครับ ก็ลองเอาไปหยิบไปเล่นกันดูนะสำหรับคนที่เล่น support นะ ผมว่ามันค่อนข้างเล่นง่ายนะอลิสอะสำหรับบางคนคิดว่าเฮ้ยอลิสแบบอาจจะเป็นตัวที่ไม่มีอะไรเพราะ damage ไม่ได้แรงไม่ได้อะไร แต่สำหรับ teamfight อะผมคิดว่าค่อนข้างโอเค โอเคครับ ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับ จะได้ทำคลิปต่อๆไปยังไงก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ